Witchery เก้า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  สวัสดีค่ะ เบื้องบนกำลังเชื้อเชิญให้คุณปีนขึ้นไปสู่ความสูงส่งและดีงาม ท่านอยากบอกว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยวลำพังอย่างที่คิด ท่านอยู่ที่ข้างหูซ้ายและขวาเพื่อส่งเสียงเตือน ให้คำแนะนำและส่งสารให้คุณ บางครั้งที่คุณเก็บตัวลำพัง ท่านอยู่ข้างๆคุณไม่ได้ไปไหนและไม่เคยทอดทิ้งคุณ ท่านต้องการบอกว่าพลังจิตข้างในนั้นยิ่งใหญ่กว่าภาพลักษณ์ด้านนอก อำนาจจิตคือกุญแจสำคัญที่สามารถบันดาลทุกอย่าง อย่าคิดว่าคุณตัวเล็กจิ๊บจ้อยและคนอื่นนั้นยิ่งใหญ่กว่าหรือเก่งกว่าคุณ ขนาดของจิตข้างในต่างหากที่เป็นของจริง อย่ายอมแพ้ตอนนี้ คุณมุ่งมั่นกัดไม่ปล่อยจิตใจที่เข้มแข็งจะทำให้คุณพบชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรทุกอย่างเป็นไซเคิลที่จะผ่านพ้นไปในที่สุดทั้งสิ้น เมื่อวานฝนอาจตกคุณอาจร้องไห้ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว แสงอาทิตย์ที่อบอุ่นกำลังให้พลังกับคุณ วันไหนที่ฟ้ามืดครึ้มเลือกที่จะหันหน้าของคุณไปหาแสงอาทิตย์ และหันหลังให้กับเงามืดแทน อยู่กับคนที่รักคุณ คนที่มีความสุข มีพลังความรักและความเมตตา แทนที่คนเป็นพิษที่แม้แต่ความสุขของตัวเองก็ยังมองไม่เห็น ชีวิตคนเราต้องเจอกับทุกฤดูกาล ดวงดาวไม่เคยหยุดเดิน วันนี้ปีนี้อาจเป็นโชคดี แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งดีๆจะอยู่คงทน ปรับใจให้ชินและเข้าใจถึงวัฏจักร และโอบอุ้มประสบการณ์และบทเรียน ขอบคุณทุกๆอย่างที่เข้ามาทำให้คุณเป็นคุณในทุกวันนี้